สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี FC ครับ ตุกีออนทัวร์ครับ กับเช้านี้ เราเตรียม ออกทริปครับทริปใหญ่ของเราทริปสิ้นปีนะครับ สงขลา-เชียงใหม่ครับ งานนี้ก็ทริปนี้ก็ plan กัน น่าสักประมาณสัก10 วัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า10 วันเนี้ย สงขลา-เชียงใหม่ มี อะไรบ้าง เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอะไรยังไงนะครับฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ นี่ พาหนะการเดินทางของเราเป็นตัวนี้ครับ Fortuner นะครับเพราะว่าทริปนี้เป็น ทริปครอบครัวก็เลย ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเบนซินแล้วก็ใช้เครื่องแก๊ส เดี๋ยวเรามาดูว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับค่าน้ำมันค่าแก๊สเนี่ย สักประมาณเท่าไหร่ตลอดทริป นะครับ เดี๋ยว เรารอ จัดการเรื่องสัมภาระนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวได้ออกเดินทางกันครับ โอเคเพื่อน นี่เพื่อความสบายใจครับ หลังจากเราขับรถมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง เรารู้สึกมัน ถามว่ามันปกติไหม มันก็ น่าจะไม่ปกติ นะครับเรื่องของเบรกนะครับเรารู้สึกว่าเอ้ย มันมีอาการเล็กน้อย ในการเบรกก็เลยต้องให้ช่าง เช็คให้ เพื่อที่จะ เราจะได้ขับกันอย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่าง ตรวจเบรกให้ครับ ช่างก็ไล่ ล้างปั๊มเบรก นะครับแล้วก็ น่าจะต้องใส่น้ำมันเบรกเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆ ก็เพื่อความสบายใจครับ จะได้ขับกัน ยาวๆเพราะเราเดินทางไกล นะฮะ โอเคเดี๋ยว รถเสร็จเราก็ไปต่อนะครับคืนนี้ เป้าหมายน่าจะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แวะทานข้าวกันครับตอนนี้เรามาถึงสุราษฎร์แล้ว นะครับ จากสงขลามา ตอน8 โมง ตอนนี้ก็ถึงสุราษฎร์แล้วครับมานั่งแวะกินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงกัน
เอากินไหม รู้แล้วว่าใครคนเชียงใหม่โลก1,000%
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ เรา ก็เดินทางมา ใกล้จะถึงเชียงใหม่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เถิน นะครับ นี่คือวันที่2ของการเดินทาง เมื่อคืนนี้เรานอนประจวบนะครับ นอนประจวบ แล้วก็ตั้งแต่เช้า8 โมงเช้า จนถึงตอนนี้ เราก็ขับยาวเลย นะครับ จากประจวบมา เชียงใหม่เลยนะครับ อากาศตอนนี้ก็ กำลัง เย็นสบายๆ จากตรงนี้ไปนะครับ ก็อีกสักประมาณสัก200 กิโลเราก็ จะถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พักผ่อน1 วัน แล้วก็ คง ได้เก็บทริป เที่ยวเชียงใหม่กันนะ